สวัสดีค่ะ ดิฉันวัชรีเมฆวิไล ประธานกลุ่มฝรั่งหมู่เจ็ดบ้านมะเกลือค่ะ ความเป็นมาของกลุ่มประสบปัญหาปีนั้น ปีปีห้าแปดแล้ง ปีห้าเก้าฝนเยอะ <laughs> ฝนเยอะมากมาย ฝรั่งก็ออกสู่ตลาดล้นเหมือนกันหมดเลย ทุกสวนก็เยอะเยอะๆก็กลายเป็นความเดือดร้อน เราก็ไปหาพัฒนาชุมชนช่วย ก็ พอไปขายที่วีสแควร์ทางไปเข้ากับบริษัทประชารัฐรักสามัคคีนะคะ จัดตั้งปีแรก เขาก็จัดสถานที่วีสแควร์บิ๊กซีให้ขาย ขายกันวันละ สองสาม ตัน ขายกันเยอะมากมาย แต่ตอนนี้ ตอนนี้ไม่ได้ขายก็พอโควิดก็ไม่ได้ขาย แต่พอดี แปลงใหญ่ของฝรั่งเนี่ย โดยเกษตรจังหวัดนะคะ เป็นโครงการของเกษตรจังหวัดมาสนับสนุนเป็นอาคารนี่เราก็เลยแปรรูปได้ ได้หลายอย่างค่ะ ก็จะเป็นน้ำฝรั่งฝรั่งหยีเนี่ยเราทำอยู่แล้ว เพราะเรามีอาคารเรามีโดมจาก พัฒนาชุมชนให้มาตั้งสมัยปีห้าเก้าหกศูนย์นะคะ ก็ต่อเนื่องมาจนเดี๋ยวนี้สมาชิกก็แยกเป็นในตำบลบ้านมะเกลือเราก็จะแยกเป็นสามกลุ่ม ของกลุ่มหมู่ที่เจ็ดก็จะมีสามหมู่บ้านรวมกันหมู่ที่เจ็ดหมู่ที่สิบเอ็ดและหมู่ที่เจ็ดที่แปดรวมกันค่ะหนึ่งกลุ่มก็คือในโซนนี้แล้วหมู่สิบก็เป็นฝรั่งเขาเยอะก็ตั้งอีกกลุ่มหนึ่งเป็นแปลงใหญ่เหมือนกันแล้วหมู่เก้ากับหมู่สิบสองรวมกันเป็นแปลงใหญ่ แปลงใหญ่กลุ่มฝรั่งนะคะ ก็กลายเป็นอย่างนั้นไป ก็เติบโตกันมาตอนนี้ก็ สมาชิกของกลุ่มแต่ละกลุ่มก็สามสิบกว่าคนของกลุ่มนี้สามสิบกว่ากลุ่มของหมู่สิบหมู่นั้นก็ห้าสิบกว่าคน รองรับของฝรั่งก็สองตกพันกว่าไร่ค่ะ ในในนครสวรรค์ฝรั่งเยอะมาก สมาชิกรวมหมู่หมู่เจ็ดนี่สามสิบสองคนเนื้อที่ก็ ห้าร้อยกว่าไร่ ช่องทางการตลาดของเราก็ณตอนนี้ขายสดพ่อค้ามารับแล้วก็ขายของของกลุ่มพี่เนี่ยไปขายที่โลตัส แล้วก็ขายออนไลน์ลูกชายเปิดหน้าร้านตรง ตรงกาแฟบ้านไทยอ่ะจะเปิดตรงนั้นด้วยค่ะแล้วก็สวนอื่นก็ แม่ค้าก็เข้ามาเข้ามาก็รับส่งตอนนี้ตอนนี้ก็ผลผลิตก็ผลไม้อื่นไม่มีฝรั่งก็ราคาดีอยู่ค่ะ ก็เอาผลสวยขายสดนะคะก็จะได้ราคาสามโลร้อยสามสิบบาทถ้าส่งก็ยี่สิบห้าบาทอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าลูกไม่สวย เราจะดูลูกไม่สวยออกมาพอลูกไม่สวยออกมาแม่ค้าก็ไม่อยากรับ ของเราจะเป็น จี เอ พี ไม่ค่อยได้ฉีดยาฆ่าแมลง เอาลูกไม่สวยมาทำน้ำ ถ้าแดดดีๆก็มาทำเป็นแปรรูปเป็นอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ สภาพความเป็นอยู่ของสมาชิกก็ณตอนนี้ก็ดีขึ้น เพราะในกลุ่มของเรามันจะมีแปลงใหญ่ที่มาสนับสนุนด้วย แล้วก็จะมีทุน ทุนปุ๋ยให้ ซื้อกระดาษซื้อถุงห่อฝรั่งก็มาใช้ในในโครงการของของแปลงใหญ่ มันควบคู่กันไปแล้วตอนนี้ถ้าอยากจะได้ถุงได้อะไรเนี่ยเราก็สามารถเอาเงินทุนของในกลุ่มแปลงใหญ่เนี่ยให้สมาชิกใช้เงินทุนเงินทุนเอาไปดอกเบี้ยคิดร้อยละสองบาทต่อปี ถูกมากนึกว่าให้ฟรีแหละ แต่ว่าเพื่อให้สมาชิกในกลุ่มได้ไม่ต้องเสีย ไม่ต้องเสียอะไรมาก
ฝรั่งบ้านมะเกลือหมู่ที่เจ็ดนะครับจะจำจะมีสินค้าจำหน่ายคือฝรั่งผลสดนะครับ แล้วก็น้ำฝรั่งสกัดเย็นนะครับเป็นน้ำฝรั่งสกัดออกมาแล้วไม่ผสมน้ำเลยแล้วก็มีเป็นฝรั่งอบแห้งนะครับหรือว่าฝรั่งหยีนะครับ จะจัดจำหน่ายผ่าน Facebook นะครับชื่อคูลิป๊อปนะครับ C O O L Y P O P นะครับอ่าแล้วก็เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด หก สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง แล้วประมาณสักเดือนหน้าครับเดือนตุลาครับเราจะมีหน้าร้านอยู่ตรงสามแยกเวียงดอยนะครับจะเป็นร้านขายฝรั่งสดด้วยแล้วก็ฝรั่งสินค้าแปรรูปของกลุ่มครับถ้าจะเข้ามาซื้อฝรั่งผลสดหรือว่าเป็นสินค้าแปรรูปโดยตรงนะครับสามารถมาที่ สิบทับสอง หมู่ที่เจ็ด ตำบลบ้านมะเกลือ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ